สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิชาแนลนะคะ วันนี้มาเริ่มต้นจากที่เราใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมารับหลวงพ่อที่สายแก่งเป้ามาดู นี่นี่คือทับเบิกภูทับเบิกบ่ายนี้พระแสงจะขึ้นไปปฏิบัติธรรมค่ะ นี่พาชมตอนเช้าก่อนภูทับเบิกเป็นแบบนี้ ไม่มีหมอกคลุมถ้าหน้าหน้าฝนจะมีหมอก หมอกขาวเลยอะ หมอกหรือเมฆเมฆเมฆมากกว่านะ ถ้าเป็นหน้าถ้าเป็นหน้าฝน แต่หน้าหนาวนี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้หมอกไม่จัดบางๆ เพราะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ที่ข้างล่างนี่สิบสิบห้าองศานะคะ ข้างบนนี่จะจะต่ำกว่าข้างล่างนี่เอาลบ อย่างวันนั้นสิบห้าองศาสิบสามองศา ข้างบนทั้งบนเก้าองศา ลบดูสี่องศานะ ประมาณข้างบนก็ประมาณสิบเอ็ดองศาค่ะ ที่นี่คือภูทับเบิก ที่เห็นนี่เป็นเจดีย์โพธิปักขยะสามสิบเจ็ดยอด สวยงามมากเลยทำทำกำลังกำลังตกแต่งกำลังกำลังเอ่อ create อยู่ ตกแต่งภายในอยู่ ตกแต่ง สร้างฐานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอ่ออัญเชิญพระธาตุสารีริกธาตุทองคำ ทองคำเอ่อประดับยอดพระบรมสารีริกธาตุบนชั้นสูงสุดแล้วค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนั้นลูกชายพระแสงก็บวชด้วยจำได้ว่าร้อยร้อยรูปนะ แต่น้องที่เป็นแม่ชีเขาบอกห้าร้อยเก้าสิบเก้ารูป อืม น่าจะจริงอยู่นะ เพราะวันนั้นพระแสงก็ เอ่อบวชถือศีลด้วย ไปเป็นถือศีล แต่งชุดขาว ไม่ได้เป็นแม่ชีแม่ชีนี่โกนผมใช่ไหมเป็นผู้ปฏิบัติธรรมถือศีลก็ไปไปไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงครัว แผนกผลไม้อู้จัดสีสันผลไม้สวยงามมากเลยนี่เหมือนรูปช้างเลยวันเราก็เปลี่ยนหัวข้อไปเรื่อย มีดูดูแลพระลูก พระลูกบวชตอนแรกจะบวชแค่ ช่วงที่บรรวิสาขบูชาใช่ไหมไปมาต้องสิบเอ็ดวันอยู่ที่ทำบุญกับลูกสิบเอ็ดพระ พระลูกเรียกหม่อมเรียกหม่อมก็บอกทำไมแม่ไม่ต้องเรียกหม่อมก็ได้หรอกคนบวชใหม่เขาเรียกหม่อมนี่เพราะว่า พระที่บวชใหม่เนี่ยก็เป็นลูกของพระเจ้าใช่ไหมคะก็จะเป็นหม่อมราชวงศ์หรือหม่อมหลวงเนี่ย ลูกของพระพระมหากษัตริย์ใช่ไหมศากยบุตรเราก็ต้องเรียกว่าหม่อมหม่อม ก็เลยอธิบายเข้าใจเรียกหม่อมเพราะว่ามีเชื้อสายจากพระมหากษัตริย์เพราะพระพุทธเจ้าเราเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ มีลูกออกมาก็จะเป็นหม่อมราชวงศ์หม่อมอะไรเงี้ยก็ต้องเรียกหม่อมประมาณนั้นนะคะที่มาที่ไปของการเรียกว่าหม่อมทางบ้านประแสงเรียกหม่อมหม่อม เพราะว่าเป็นแบบนี้เองเพราะว่า สืบ นี่มาจากไล่มาปูปูมามามาภูทับเบิก สืบเชื้อสายมาเชื้อสายมาจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะนี่เนินที่สูงตรงนี้คือวัดวัดป่าภูทับเบิก จุดที่สูง จุดที่สูงที่สุดของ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 ภูทับเบิกค่ะแล้วจะมีเจดีย์อยู่ เจดีย์ภูที่ยับ เจดีย์ภูที่ขยับปากห้าสามสิบเจ็ดยอด เจดีย์ที่สูงที่สุดแห่งประเทศไทยนะคะ ที่นี่คือวัดป่าภูทับเบิก เดี๋ยวบ่ายๆจะพาขึ้นไปนะคะ นี่มารับหลวงพ่อมาแล้ว <laughs> มาแล้ว นี่เป็นยาโศก ทางทางซ้ายมือจะเป็นภูทับเบิก ทางขวามือจะเป็นภูนำนางพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ประวัติประวัติภูนำนางพระแสงเคยเล่าให้ฟังแล้วนี่นะว่าเป็นยังไงเนี่ยนี่คือภูนำนางภูนำนางที่พระแสงมาปฏิบัติครั้งแรกในชีวิตปฏิบัติธรรมที่นี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีน้ำท่วมมาค่ะ มาปฏิบัติกับพระอาจารย์ละอองกับอาจารย์เล็กกับหลวงตาเล็ก เนี่ยค่ะ วัดสำนักสงฆ์ภูนำนาง อันนี้ก็ระดับระดับ ไม่ระดับสูงเท่าไหร่ยังต้องไปถามอาจารย์ก่อนยังไม่ได้ไม่ได้นั่น แต่ที่ทับเบิกนี่พันเจ็ดร้อยพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกฟุตหรือเมตรนะเหนือน้ำทะเลค่ะ ความสูง ก็อาจจะเย็นมากๆแล้วหลวงพ่อ ที่มาถึงตรงนี้นี่เอง มารับหลวงพ่อเดี๋ยวจะชวนหลวงพ่อไปภูทับเบิก ท่านจะสนใจไหมมาแล้ว แล้วก็ยืนรอตรงนี้แหละ ท่านท่านก็จะเดินคุยกันก็นุ่งคนยังไง กลับบ้าน กลับบ้านมา กลับบ้านมาดักรอทางตรงนี้เองเหรอกลับบ้านฮะวันนี้กลับบ้านไม่ถูกขังเฮ้ยเนี่ยวันนี้กลับบ้านทำตัวน่ารักใช่ไหมลูกหลวงพ่อถึงให้มาด้วยอ่ะเปียกไหมล่ะวันนี้ฮะวันนี้กำปั้นเปียกหรือเปล่า วันนี้กำปั้นซนหรือเปล่าลูกอุ้ยวันนี้กำปั้นซนไหมครับ เปียกด้วยอ่ะ เออ เปียกด้วยสู้กล้องด้วย สู้กล้องด้วยฮะสู้กล้องด้วยเปียกเลยตัวเปียกหมดเลยไปเลยกำปั้นไปละนำหน้าหลวงหน้าหลวงพ่อ <laughs> มื้อนี้เอากำปั้นมานำตีหลวงพ่อนิมนต์ค่ะ หลวงพ่อสนใจไปทับเบิกไหมบ่ายสองโมงโอ้ย <laughs> ตายแล้วมีมีแต่ภาพปฏิเสธหนาวอะที
ไปไปปีนั้นเนี่ยสั้นจังซี่เนาะ
อู้เดี๋ยวนี้สวยงามมากเลยนะ
นั่นละ
ไปตอนบ่ายว่าแม่นตอนเช้า ตอนบ่ายมันก็แดดแล้วก็
มันก็หนาวเข้าหนาเนี่ยหนาฮ้อนเพราะว่าขึ้นไปนะขึ้นไปตาจะหนาหนาว
<laughs> วันนี้ขน้อยขึ้นไปทับเบิกละ <laughs> กลับยี่แปดโอ้ยคนเดียวสิคะอือเป็นสามิกาของพระเจ้าเราก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ไปไหนก็ไปคนเดียวให้ได้ อย่างพระอย่างพระสงฆ์นั่นแหละค่ะ <laughs> ยานเหมียงข้างหน้ามีมูเยอะแยะ
ไปสองเทียแล้ว
เหรอ
ปีกายนี่ไปกับปีก้อนนี่ไป
ไปเมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ไปกับอาจารย์มานะปีอาจารย์มานะอยู่นำ
ไปกี่ปีแล้ว
ก็ปีละอาจารย์มานะ
โอ้เดี๋ยวนี้สวยมากเลยนะหนทางขึ้นนี่เป็นสัตว์หิมพานต์นั่นเลยค่ะ
ไปกับอาจารย์มานะกับมลิน
อู้สวยงามเลยนะ
มลินครับ
แล้วอีกด้านหนึ่งก็เป็นเป็นสระเป็นสระของอู้
จ้างรถ จ้างบักลิ้นสองพันผุนตัว
ท่านท่านทำได้ดีมากเลยอ่ะ
เออ
แล้วแล้วแล้วไอ้ทางขึ้นเจดีย์นะอีกซีกนึงเป็นของพระพรหมอีกซีกนึงเป็นของพระอินทร์มีบริวารเป็นท้าวเป็นเทพอู้สวยงามมากเลยอ่ะ แล้วหลวงพ่อมีเรื่องเล่านะวันที่ข้าน้อยขึ้นไปนะวันที่สิบเก้าอ่ะข้าน้อยก็ลงมาแล้วนะ บันไดขั้นแรกขั้นแรกที่ขึ้นเจดีย์นะมันมีขี้หมากองอยู่เห็นนะเป็นขี้หมา แล้วพอดีเห็นแม่ชีที่เขาปฏิบัติธรรมนะบอกอุ้ยหนูค่ะเดี๋ยวช่วยดูหน่อยนะเดี๋ยวแขกมาเดี๋ยวใครมาไหว้เดี๋ยวจะเหยียบขี้หมาแล้วน่าสงสารเขาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าจะเอาทิชชู่ปิดไว้ก่อนนะข้าน้อยก็ดึงทิชชู่มาปิดอ่ะ พอเอามือกดเป็นใบไม้อะหลวงพ่อ ใบไม้สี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 เรื่องเรื่องอะมันเป็นไปได้ยังไง ขี้หมากลายเป็นใบไม้อะ โอ้ ยติมาเอามือแตะเอามือแตะแล้วนะแย่มือแตะนะบ้านอ้าวมันใบไม้นี่หว่าไปดูคลิปข้าน้อยได้เลยอ่ะเฮ้ยอะไรขี้หมาเป็นใบไม้อ่ะ ทดสอบอะไรลูกอะนะเออ
ม้วนตาฟังสิเด้อ
โอ้ยขี้หมาผู้เด็กก็เห็นว่าเป็นขี้หมามูหนูก็คือเป็นขี้หมาเฮ้ยเฮ้ยนิดขี้หมาเป็นใบไม้ได้ไงวะเออมันก็หัวเราะอ่ะ
รถมารถมา
มีสักมีสักขีพยานไม่ได้มโน เอาขน้อยเอาทิชชู่ปิดแดงไหนนะขน้อยญาติคนไปเยี่ยมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวญาติจะเอาทิชชู่ปิดไว้ก่อนนะ
ดู ดูในคลิปก็ได้
เออไปดูในคลิปดิ
เออดูในคลิปมันจะเป็น
หลวงพ่อดูยัง
จะเป็นขี้หมูหรือเป็นขี้หมาไม่รู้
ขี้ไอ้สีน้ำสีเข้มเข้มเหมือนปูนน่ะ ขี้หมาสีแบบนั้นน่ะ คือกับปูนผสมปูนไม่ไหมนะ ขี้เหลวๆนะมาแต่มันเป็นมันเป็นเป็น เป็นก้อนหรอเป็นยาวๆขี้เหลวๆหลวงพ่อไปดูคลิปเลยที่ไปทับเบิกอะเจดีย์อะ เอาทิชชู่ปิดนะพอมือแตะอ้าวมันเป็นใบไม้นี่เดี๋ยวนี้เฮ้ยขี้หมาเป็นใบไม้ได้ไงวะ <laughs> ข้าน้อยไม่ได้มโนนะ อุตส่าห์บางทีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวย่าเอาทิชชู่ปิดให้แล้วหนูไปเอาไม้กวาดมากวาดนะคะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาทำค่ะแม่ชีเด้ แม่ชีสามสี่คนไปได้ปฏิบัติธรรมมะวัยรุ่นนี่กะ อุ้ยหนูหนูหนูต้องดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะได้สะอาดเป็นแนะนำเขาไงแล้วผู้ใหญ่กว่านี่ ปรากฏได้ทิชชู่ปิดกลายเป็นใบไม้สีเหลืองอ้อยก็อาบะโท กูนี่ตาฟาดหรือเปล่า <laughs> ถ้าตาฝาด ข้าน้อยอย่าทิชชู่ไปปิดให้ยังหรอกเพราะคิดแค่นี้แหละถ้าเป็นใบไม้อะ
รถเหยียบหัวตัวสิไม่หยอกกันนี่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปักปักปังเนี่ยยอดยอดใน
มักปังมักปัง ผักปัง
นั่นแหละ
เออแล้วก็ไม่รู้ว่าดอกสีม่วงนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันชัน
ไม่ใช่โน่นโน่นโน่นดอกนะอันนั้นน่ะที่เขาน้อยถามนะ ตรงโน้นน่ะ กระป้านลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลบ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 อย่าสู่มาแล้วยอกกันกลางถนนแม่ตัว เดี๋ยวก็โดนรถบึ้บหรอก มาแล้ว
อย่าไปหยอกกันเจ้ละมัน
อ้าว วันนี้ซอยหกมาใส่บาตรตรงนี้หลายคนเลยเฮ้ย มาไกลๆแดอนุโมทนาบุญนะซอยหกซอยห้ามาใส่ที่นี่หมดเลยวันนี้ <laughs> รวมศูนย์
ฟังนั้นมันมาแล้วสินะ
มาแล้ว เอาอีกไปไกลให้อย่างมาบุญนี้นะได้รับบุญไกลๆเด้
บ่ไปอย่างหรอไปอย่างหรอ
เออ รับบุญไกลแท้ รับบุญไกลได้เบาอีไกลๆได้บุญหนักอี เฮ้ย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 
อาภิวาทนาเสริสนิจังวุ
กำปั้น พาเลินให้ให้พรมาถึง
โนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง อาลัง
ใส่บาตรแล้วก็รับพรสาธุค่ะ
ไปหาเรื่องนี้ นำสองนำสองสาม
กำปั้นอ่ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อต้องขังมันแล้วนะมันแล่นใส่รถก่อ
มาเขาบอกขี้ยาน
แลนไปรถละ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณนายแม่ <laughs> น่าต้องขังมันแล้วนะหลวงพ่อมันแล่นใส่รถตรงนี้
แลนไปรถที่มือ
ป้าว่าเจ้าบ่อยู่เมื่อวานนี่คือบ่เห็น
ฮะ
เมื่อวานนี่คือบ่เห็น
อยู่เฮ้ยเฮ้ยอยู่ แล้วสามาตอนไหนบ่เห็นอ่ะ
เมื่อวานนี่ก็ไป คือบ่เห็น
อ้าวเมื่อวานที่ถือศีลเด้เออเมื่อวานนี้ไม่ได้ลาศีล เมื่อวานอยู่วัด มาบ้าน
อาภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง อาลังก็ไปยังออกมาเลย
สาธุหลวงพ่อต้องขังมันแล้วนะมันแล่นใส่รถอะ
มันบอกอยู่ในวัด
เหลือมันชีวิตมันจะสั้นเอาเข่าเบรกประทานนี่บึกเลยนะอย่างน้อยขาเธอเซ้งเลยนะกำปั้น หล่อดีๆบ่อชอบชอบขาเซ้งอะเธออะนั่นน่ะไอ้นั่นก็เซ้งไปคนหนึ่งแล้วนั่นน่ะ ไอ้ตัวนี้ซื้อมาอย่างหลวงพ่อไอ้แพนด้าเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
แพนด้า
ชื่อชื่อบอกวัด
ฮะ
ชื่อบอกวัด
บักวัดดิ
เออบอกวัด
เด็กวัดเหรอ
มาบอกวัด
โอ้ยเด็กวัดเหรอโอ้ยซื้อซื้อแพนด้าโอ้ยวัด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 ใจวัดใจ ตรงนี้ชื่อวัด ไอ้แพนด้าชื่อวัดวัดใจหลวงพ่อ <laughs> กำปั้นกำปั้นมาว่าวัดใจหลวงพ่อดิกำปั้นเธอหนักป่ะฮะ ก็จะเห็นได้ยังไงล่ะคะ แล้วสาเขาจะเห็นได้ไงก็ถือศีลอยู่นี่สามวันน่ะอือ
ไว้ในคนรักของ
ก็ พี อาร์ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์
นัดกันอย่างดีแล้วมาติ้งเจ้าลอย ไปหวานรถว่าติ
ประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็ อันนี้ก็ท่านก็ปฏิบัติกิจ ปฏิบัติ ปฏิบัติกิจของท่าน ตามนี้นี่ท่านเจ้าว่า ท่านก็จะมารวมกันตรงนี้ ท่านก็จะมารวมสำรับกันตรงนี้ วันนี้มีแกงหมักหุม แกง แกงมัก แกงผัก แกงผัก แกงผักอีหุม อร่อยมากเลย เดี๋ยวข้างนอกก็จะไปกิน คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปรีวิวโครง